สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกระแตน้อย Channel กระแตน้อยพามาตำหอยเชอรี่พี่น้องได้หอยเชอรี่มา จะตำใส่เส้นบักหุ่งนำจักหน่อยพี่น้อง อ่ะกระแตตำกระเทียมกับพริกไว้แล้ว บ่ทันแหลกคักอ่ะตำอีกจักหน่อยก่อน มาเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งจักเล็กน้อยเนาะ มะเขือ เขือส้มใส่หมดนี่เลย <laughs> เอาแบบบ่ปาดพี่น้อง แต่ว่านี่นะใส่สากเงียงเลยนะ น่ะ แตกเรียบร้อย ใส่บักเขือนำ ปาดบักเขือลงไป
บักเขือขาวคือ
ปาดอันนี้ออกก่อน ลืมปาดหัวออก
ปาดหัวบักเขือบ่
หัวเขือ ใส่มะเขือลงไปนำ มะนาวพร้อม คือบ่บีบใส่ทีหลังพี่น้อง แต่เขือกะส้มบ่จัก
แต่บักเขือกะส้ม
ใส่อันนี้นำนะ
หอมเปรย์ครับ
หอมเปรย์ หอมเปรย์หรือว่าหอมชีไปเรื่อย
โอ้ จังได๋เนาะ
เสียง
นี่ใส่ผงนัวนะครับตัวนี้
นะ ใส่หลายแซ่บหลายนะ อ่ะ
นี่แหละครับวิธีตำมันก็สิแตกต่างแน่ แตกต่างแน่แต่บักหุ่งแต่สิใส่หอมเปรย์นะครับ
จะใส่กระเทียมดองพร้อมพี่น้อง
กับ
ดู
น้ำกระเทียม
ใส่หัวพร้อม น้ำนำ
นี่แหละครับตัวสดนี่นะครับ
เฮ้ย
<laughs> เฮ็ดจั่งใดน้ำขึ้นหลายแต่ครับยามเวลาตำนี่แหละครับน้ำกระเทียมดองนี่แหละครับ
บางทีก็ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้อง
ขาดบ่ได้ครับตัวนี้ ปลาร้าครับ
เฮ้ย ต้องคนก่อน
ตัวนี้
<laughs> คนก่อนใส่ปลาร้า
ตัวนี้ใส่หลายเข้มครับตัวนี้ บ่พอบ่
ใส่อีกกัน
โอ้สีสันครับ
เริ่มสีสันละ ใส่เส้นมะฮุ่งจักหน่อย
ครับ ครับ
เสียงโป้งโป้งโป้งเสียงโคกพี่น้อง
เนาะ จั่งใด
ใส่ปลาร้าอีกก่อน
อันนี้บ่มีสูตรตายตัวครับเพราะอันใดใส่อันนั้นครับ โอ้
ใส่
นี่ครับตัว
หัวหอยเชอรี่ลงไปบัดนี้
สีแซ่บก็ได้ครับนี่โอ้ยโหครับ
สีเป็นตาแซ่บขนาด หอมนัวเข้ากันละบัดนี้
นี่แหละครับ โอ้กลิ่นหอมขนาดนี้ครับ น่า
เรียบร้อย
มาครับพานี่ไปแซ่บๆนำกันครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกระแตน้อย Channel กระแตน้อยกับพามากิน ตำหอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่ หัวใหญ่ๆได้ผักแกล้มก็มี ผักสลัดแหน่ผักกาดกรอบแหน่มันมีอิหยังก็ไอ้ สลัด Red Oak กับ Green Oak นั่นแหละอยู่ทั้งสองฝั่งแบ่งกันคนละครึ่ง
ฟังครับ ยิ่งบักทั่วครับฟังทางนี้บักทั่วอยู่ได้ครับ มันงามๆครับโอ้ยโห
มาค่ะมากินนำกันค่ะ
บักทั่ว ครับท่านนี่แซ่บๆนำกันครับ
อู้สี
สดเลยบ่ ก็ลองยุบมัน
น้ำไหล ยุบก่อนบ่ กระแตน้อยสดก่อนสั่น หัวแบบกรุบๆ รสชาติแบบกลมกล่อมพอดีนะ
หลง สดลงครับ หัวหอยพอดีนะครับ
เป็นไดยำง่ายบ่ ใส่ละสองหัว
เป็นจั่งใด
ยำง่ายยำพออยู่ ได้หอยเชอรี่มา คิดอยากตำพี่น้อง
หัว หอยนี่ซื้อเพิ่นมาเด้อครับ <laughs> อยู่ในหนองบ่ได้ แม่นหนองบ่มีมันเบิดแล้วครับ
แม่นมีก็เหลือบ่หลาย แต่ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นนะ หากสิยังบ่
แต่ไข่ก็มีเด้เนาะมันขึ้นไข่อยู่เด้อครับ
อืม
กระเทียมโทนครับ
ใส่กระเทียมโทนนำ หัวขาวๆนี่กระเทียมโทนพี่น้อง
รสชาตินี่ออกเป็น เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ กับหัวหอยยำกรุบๆดีขนาดครับ
ผักในสวนปลูกไว้ก็แก่ไวพี่น้อง หากะว่าพอดีเก็บ เริ่มแก่แน่ล่ะ
คราวเดียวนะครับ
ต้นนี้ อยู่ทางแดด มันจะห่อ แต่อยู่ทางร่มนี่ต้นจะยืด พี่น้องมันก็จะเห็นอยู่ว่าวิธีการปลูกเป็นจั่งใด กระแตน้อยกำลังเตรียมที่ใหม่อยู่พี่น้อง จะเพาะพันธุ์อีก
สิเริ่มขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ
กินดูต้องปลูกเองนำ <laughs> ตัวมันห่อนี่ออกหวานๆกรอบๆหวานๆ
เอาลองมาก่อนเถอะนะ ตัวข่อยเด้อ
ใส่ยามเที่ยงต้องกินตำนะ ตำหอย หอยเชอรี่
หอยเสลี่ยไม่เนี่ย กินง่ายเลยครับ
สีแบบนี้พอดีเนาะ
ตัวมันห่อหวานอยู่ตัวละครับเราบ่ได้ตัวครับมันอีหลี
หัวนี่แบบยำกรุบๆหวานๆ
นี่ครับ หัวนี่สิพอดีเลยครับพอดีคำนะ
ยำง่ายอยู่แม่นบ่
ง่าย
<laughs> สลัด กินอก
หืม
กินอกเลย
อืม
เล็ดอกอยู่ทางนั้น สีออก ม่วงๆ อยู่นี่ก็มีปน
ส่วนมากผมจะเอิ้นสลัดม่วงครับง่าย <laughs> เอาง่ายๆแล้วครับเนาะ มันนั่งอยู่ห่มอยู่ แดดส่อง
เริ่มจ้องแล้ว
นี่ไง
หวาดปาก
นี่ยุบมาก่อน
มะนาว แหนมไปข้างหลัง แดดร้อนเงียบ
ผักงามๆครับนี่ โอ้ยยุบนี่นะครับยุบลงก่อนครับ
ใส่ผักยุบกัน
อืม
มื้อนี้กระแตน้อยเริ่มใส่รสชาติเผ็ดแหน่จักหน่อยพี่น้อง
แต่น้อยเราก็เริ่มเผ็ดกินเผ็ดแน่แล้วครับคุมื้อนี้ <laughs>
แต่เพิ่นว่า เผ็ดหลายก็บ่ดีพี่น้อง ว่าจะเอาวิวดอกดาวเรืองให้เบิ่ง แต่ว่าแดดร้อนพี่น้อง
มันแดดครับมันแดด
มันแดด แนมบ่เห็น ถ้าเป็นช่วงแลงเนาะ
อืม
จะเห็นเป็นวิว
ข้างหน้าผมสิเป็นป่าดอกดาวเรืองนะครับ อยู่ข้างอยู่สวนใหญ่ละรถครับ <laughs> มันเป็นข้างเนาะครับ อันนี้ผมหันหลังใส่ คันหนองครับ
อื้อหือ
ลมพัดมาแล้ว
น้ำมันอยู่ทางพี้
หืม
มื้อนี้บ่มีเบิ้นเดะนี่ผัก
ฮะบ่
<laughs> บ่ได้เก็บมาเผื่อ <laughs>
อืมอืม อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
นะลมพัดเย็น
คล้ายๆลมหัวกุดนะครับพัดมา โดนๆมาเทื่อหนึ่งครับ อืม แมงเมกวนครับ <laughs>
อากาศร้อนหลายผักปลูกไว้ก็เหี่ยวนำพี่น้อง
ลมมาแล้วครับอู้
เย็น
ลมมาแล้วครับมัน
ยกตำบักหุ่ง ตอนเส้นบักหุ่ง อ่ะบ่เอาบ่
กินบักถั่ว
อ๋อ
กินบักถั่ว
สิกินบักถั่วเอาอะ ผักก็ว่ามันเก็บมาหลายเติบอยู่
มันเก็บมาหน่อยบ่
<laughs> ประมาณนี้ ยัง
เครื่องถ้วย
อีกหัวหนึ่ง มันแบบกรุบๆเลยเหมือนเลย มื้อนี้
น้ำ
บ่เน้นน้ำ
ผมบ่กล้าซดหลายครับ <laughs> ย้านอยู่เด้อครับ <laughs> เห็นพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยเรื่องท้องครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ผมเลยบ่กล้าซดหลาย
เป็นได แซ่บคือเก่านึง <laughs>
มื้อนี้ก็แซ่บอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ตำหัวหอยเชอรี่เนาะครับเนาะ นี่ก็กินเทื่อที่สองเทื่อที่สามครับเทื่อที่สองแล้วมั้งครับผมก็ เป็น
จำบ่ได้
จำบ่ค่อยได้ครับเป็นหลงลืมครับเนาะ แต่ก็ได้ก็แซ่บคือเก่าครับ
กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กระแตน้อยกับเบากำขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ